วันนี้มาพบกับ New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ กันค่ะ
New พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ เข้ามาพร้อมระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส นะคะ ทั้งดิสหน้าและหลังนะคะ และในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็น อี เอส พี Plus นะคะ สี่วาล์วขับขี่ smooth ลื่นไหลซึ่งมาพร้อมกับความประหยัดไปในตัวนะคะ เรามาดูทางด้านของตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็น two-tone นะคะ สีดำเทา และยังมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมนะคะ ไฟท้ายนะคะ ระบบ แอล อี ดี สามมิติ และในส่วนของ U-Box นะคะ ใหญ่จุใจจุได้ถึง สามสิบ ลิตรเลยนะคะ และในส่วนของเรือนไมล์นะคะ จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะคะ แสดงผลครบทุกฟังก์ชัน New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวใหม่ของเรานะคะ มาพร้อมเทคโนโลยีและความปลอดภัยนะคะ ให้ความสะดวกสบายในการเดินทาง หากใครสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของ New พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่ของเราตัวนี้นะคะ ดาวน์เบาๆอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หรือผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่คุณเฮงยานยนต์ทุกสาขาเลยนะคะ